You must locate and defuse a bomb.
ไอ้ออฟฟิศจะไม่เล่นหรอกวะนะ
ไม่เล่น
ตัวแรกให้ แบบเรียวท้า
มันติดกระจกมิล่าอันนี้ป่ะ What เฮ้ยไอ้ ตะบอลเราโดนแล้วปะเนี่ยมันติดกระจกมิล่าฝั่งข้างนอกระเบียงได้ไงวะ
ฮะ
ก็เนี่ยระเบียงแค่ซ้ายเนี่ย หลอนจัดเลยกูไอ้เหี้ยกูกูโดนแล้วแหละตะบอลมาดูดิ
เราตัวหนึ่งเราตัวหนึ่งเอ้ยกำลัง แปะได้ไง
แปะอย่างนี้ไง
What the
What the What that
อยู่นี่อยู่นี่ตัวนึงเดี๋ยวเปิดให้ ไม่ออกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่แล้วโอ๊คมันโปไอ้สัตว์
อะไรพี่
มึงดูดิมึงดูกล้องแอดดิ มึงดูมึงดูตัวแอดดิ
มันก็ออกมาแปะไง
เอามาแปะแต่มันเลนฟอร์สไปแล้วแล้วออกมาแปะได้ไงอะ
มันเลยเขียนยังไม่ออกมาเลย มันเลยเขียนยังไม่ออกมาเลยถูกป่ะ
ใช่ เอาแล้ว
อยู่กองตัวหนึ่งนะ ไอออฟฟิศยังอยู่นะ
พี่ผมว่าพี่ไม่เจอตัวอะไรหรอกผมว่าน่าจะมีแค่มิล่าตัวเดียวแล้วเปล่า
ได้ไงวะ
กินเมื่อไหร่
พี่ ไม่กล้าอยู่ล่ะ
ว
างนั่นก็ได้เดี๋ยวค่อยกิน
เฮ้ยเชี่ย
โอ้โหดัง
ฮะ มันปิดได้ไงอ่ะ
ตกใจตั้งแต่มัน
กูขออนุญาตเช็คมึงแป๊บไอเสี่ยว มันชื่อเสี่ยว ที แอล
มีวันไหนที่เราไม่เจอแฮกบ้างวะถ้ากัน
ไม่มี โอ้โหเฮียละแฮกของจริงเลยดิ โอ้แล้วแม่งไอดีรู้ไหมไอดีเวลอะไรร้อยสี่สิบเก้าเล่นมาตั้งแต่ Voice Hate อะชนะเจ็ดสิบแปดแพ้ห้า
ทีม ดี พี ทีมโนแคปเปล่าที่เราเล่นอยู่
บริเกียรติหน้าต่างติดหมด
ฟูลี่เปล่า
ไม่ผมว่า โอ้โหเจลิตกูให้สิบสปอยเลยฝั่งนู้นมึงก็ทำกระจกแบบนั้นไม่ได้ อย่างน้อยๆถ้ามึงติดออกมาติดกระจกจริงต้องเห็น detect ว่ามันเอออะมัน reinforce ข้างนอกแล้วก็ เออลอง
หน้าต่างหน้าต่างแม่งไม่
นี่ไง
ไม่พังเลย
นี่ไง
เอ้า ดูดิชัดเลย
แล้วมัน reinforce ฝั่งนี้ได้ไงอ่ะกูมีคลิปลง YouTube อีกแล้ว
ใช้คุณใส่วะ
เจอแล้ว
ไปเชี่ยโกโจปะเนี่ย
แม่นไหม
แม่นอยู่มิล่ามันวัดแถบอะโดดวัดแถบ
เปิดหน้าต่างได้ไงวะ
กูเป็นคนเปิดกระจก
คืนนี้
ไอ้เหี้ยพีคมันรู้มันรู้ด้วยกูอยู่นี่
หน้าจอ
นี่ไงกูดไนท์ไปหนึ่งที แอลละเมา แฮกมันสู้เชโกลีไม่ได้รู้เปล่า ออฟฟิศเคลียร์
Cover the defuser.
ออฟฟิศเคลียร์
ไอ้เชี่ยมันฟันทะลุโลกเทเลสเทเลส
โดนมีดฟันได้ไง โดนมีดฟันได้ไง
ฟันทะลุโลก
<laughs> What the fuck แป๊บนึงนะ
กำลังจะถาม
พีกระวังสแนปพีกปัดเช็ดเท่ ออปชั่นวิ่งไวเอเอสแม่งเอ้ยตัวออกตัวออกตัวออก
Fuck
โอ้โหเป้ามันล็อกตัวไปแล้ว
Friendly, last operator standing.
ไอ้เชี่ย speed เท่าไหร่วะเนี่ยขนาดไอ้เหี้ยอะ
มึงใช้มีดฟันกูได้ไง
ไอ้เชี่ยโดนออกโดนออกสองสามตัว
โดดออกสามตัว
What
เอาดิ เอาดิ
Seconds remaining.
ไอ้นี่มันแค่ aim assist ด้วย เราชนะได้เราชนะได้
Op four last operator standing.
มีล่าอยู่บันได
มึงต้องไปเอามึงต้องไปเอาโดดเข้าไปเอา
Ten seconds left.
มันมีแถบนะโดดเข้าหน้าต่างเอาแถบด้วยเอาแถบมัน อยู่บันไดอยู่บันไดอยู่บันได
ก่อนแล้วไปก่อน แล้ว
Seconds remaining.
เข้าบันไดขวา ซ้ายซ้ายซ้าย ไอ้ตรงนั้นเนี่ย
โอ้ เชี่ยผมจับคอเลยอ่ะ
บากาย่า พ่อมึงไงตะวันมันยิงผมล้มใช่ไหมมัน
ไอ้เชี่ยผมอันนี้ดิ
aim assist ใช่ไหม
เออ
แล้วก็มองหน้าผมแล้วแบบฟันบลูทูธอะไอ้เหี้ยโคตรเท่
เออ
<laughs> แม่งปาของใส่นี่หว่าเออแม่งแม่งปามีดใส่ชัดๆกูเล่น Call of Duty อยู่ปะเนี่ย
We need to locate a bomb.
นี่เขาอาจ จะเน้นพี ดีก็ได้พี่มีดยิงมีดยิง
เยี่ยดูคนทีเยอะไปยังมีฮาคีด้วยดิประเด็นอ่ะ
หลอกประเด็นอ่ะ
ไม่ไม่ใช่คน
กูว่า
นี่
เดียวแน่ๆ
ไม่ใช่มึงคนเดียวหรอก
ทุกตัวเลย ทุกตัวเลย
อย่างน้อยที่เห็นก็น่าจะสองอ่ะ
ตัวไอ้เหี้ย เอาแม่งหมดนี่แหละไอ้สัส พวกเอ๋อ
โอ้ย
แต่มัน aim assist นะยังยังไม่ หมุน
Five seconds to go.
มามาเข้าเดลิเวอรี่ด้วยกันมา มีใครมาเปล่า
เห็นปะ
นี่นี่เฮียนี่นี่
พี่ไกลๆไกลๆมีตัวหนึ่ง
ก็เป็น
วัดไกลหน่อยวัดวัดตัวไกลหน่อย สวย
สวย
ได้แท็บไปดิโอ้โห
เฮ้ยเฮียเฮีย What the fuck is this?
One op four remaining.
เฮียโดนแฟดแม่งฟันกูมั่วเลย
ไหนไอ้ตัวเออ
โอเคสวย
Op four neutralized. Successful.
เต็มวิด
เจอเป็นเกียร์
มันฟันที่อะไรสองคนพร้อมกันวะไอ้สัตว์กูเห็นมันฟันทีเดียว
มันติดแฟดนะน่ะ <coughs> ก็ระหว่างที่พักเบรกโดนแฮกกระทืบนะครับยังไงก็ฝากสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราด้วยนะครับ ร้าน Lemon Shop นะครับสำหรับใครที่อยากจะเติม อาร์ ซี Credit นะ เติมที่ Lemon Shop ครับผม เติมดีเติมคุ้ม เติมที่ร้านนี้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ขับขันขับขัน
ครับขันโดนแบน
โอ้โหโดนแบน
ต้องผ่านแบนฟอส
เฮียอารุณี
เฮ้ยผมเอาโล่มาให้ผมเอาโล่มาให้ผมเอาโล่มาให้เฮ้ยเออ
อารุณีอารุณี
ไม่เอาโล่มาฟันเราแน่เลยไปเฮีย
พี่เราอยู่ในห้องไหม เราผมจะได้ติดอารุณีไว้แต่ในห้อง
โอ้ในห้องมันก็จะมาทิ่มมึงไงดิ
ไม่ มันก็อัดตูดอะดิไม่ก็อะไรก็แล้วแต่อะ
ไม่หรอกเดี๋ยวรอบนี้มันยิงข้างล่างแม่งเลย
<laughs>
ลองขึ้นแค่ซูชิไปเฮ้ยขึ้นซูชิจริงขึ้นซูชิจริง ฮิบาฮิบาลูกสอง
ที่อะไรมันยิงทะลุกูมาไม่รู้ตะกี้เนี่ย
เช่นไป kitchen ตัวไอ้ตัวตัวตัว hack นะอยู่ข้างล่างนะ
มันจะเข้าระเบียง back
อยู่ kitchen
พี่โลโลนี้ขอเล่นด้วยได้ปะล่ะ
กูตายมาตุยหลังแม่งเลย
ได้ตรงนี้มันหลบได้เว้ยมัน planting ไม่ได้มัน planting ไม่ได้มันขึ้น back มันขึ้น back
มันมันจะยิงทะลุมามันมีโล่ด้วย
ไอ้เหี้ยมันจ่อ
เปิดมันเปิด
ตีมา
เหี้ย
โอ้ยเอาเชี่ย
ไอ้เหี้ยมอนตี้ฟันได้ด้วยอ่า
ไอ้สัตว์
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยมอนตี้หน่อย มอนตี้มันฟันได้ โอ้ no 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 ทิ้งระยะ
ไอตัวหน้าต่างตายตัวหน้าต่างตาย
โอ้โหยี่ไฟโอ้โหกูเลย
ศาลเจ้าเข้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย
เหี้ยไลออนก็แฮก
อ๋อกูจะสู้มึงยังไง
ไลออนก็แฮกไอ้
Failed. All friendlies have been neutralized.
ปั่น โคตรไก่
ไอ้เหี้ยแม่รู้ทุกโต๊ะทุกมุมในการอยู่ไอ้สัตว์ เว้ย
โปรปะ รอดิรออะไรละโปรดิ
หนึ่งกูก็โคตรเก่งอ่ะกูบอกเลยพี่มัน
ใครที่เพิ่งมาบอกเลยว่าโปร
เฮ้ยมันไม่โกงนะเว้ยมันไม่โกงนะเว้ยมัน
มันอาจจะ
แค่โกงใช่ไหม
ฝีมือพี่ฝีมือ
อ๋อฝีมือฝีมือ
เออ
ฝีมือล้วน
ดูกล้องแมปดิว่ามันขึ้นไหนบ้าง
ไม่เห็นเลย
ปิดแม่งหมด ปิดแม่งหมดอะตรงเนี้ย
มันยิงกล้องเฮแพดที่เดียวอ่ะ
ถ้า back ขึ้น
รีเพลตัวหนึ่งนะ
ถ้า back ขึ้นแล้วบอก
ไปชาร์จไปชาร์จ
รีเพลนะรีเพล รีเพลคาโกเกะรีเพล แฮกเข้ามาแล้วโอ้ my god กูดูรีเพลแม่งยิงอัดปืนด้วยโอ้โห my god ตัวแฮกรีเพล
โซเฟียอยู่ kitchen
ซูชิซูชิซูชิรอซูชิ
ระวังหลังหักนะ
มาแล้ววะไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมันเปิดฟังก์ชันแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยโซเฟีย speed ยิงปีไฟโอ้
ทอแบ็กทอแบ็ก
โซเฟียเปิดหมดแล้วโซเฟียเปิดหมดแล้ว
อือ
อยู่นิ่งๆไงมัน
อุ้ยไอ้เหี้ย
วิ่งไปเลย
ยืนนิ่งๆ
Last operator.
What the fuck
หมด แล้ว
All friendlies were eliminated.
มันมีฟันกู
Failure.
ดูดิ X Defiant
โอ้เว้ยเหี้ยไอ้สัตว์
Welcome to Rainbow Six Siege.